เพลง ชนม์ทิดา อัศวเหม ลงเล่นการเมือง ก่อนคุณพ่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เสียชีวิตหนึ่งวัน ก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เปิดเผย ห้า ลำดับแรกปาร์ตี้ลิสต์ของพรรค คือ หนึ่ง นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรค สอง นายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรค สาม นายทรงศักดิ์ทองศรี สี่ กลุ่มของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ ซึ่งยังไม่ระบุตัวบุคคล และ ห้า นางสาวชนม์ทิดา อัศวเหม น้องเพลงโดยนายอนุทินระบุต้องลำดับที่ห้า เพราะเป็นลูกสาว โดยนายอนุทินระบุต้องลำดับที่ห้า เพราะเป็นลูกสาว หลังจากที่เพลง ชนม์ทิดาได้ปาร์ตี้ลิสต์ภูมิใจไทย ซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ทางคุณพ่อเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ก็ได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์และเช้าวันนี้เวลา เก้าโมงเช้าจะเคลื่อนร่างจากจังหวัดบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทางด้านสาวเพลงนั้นจะยังดำเนินการกับการทำงานยังไงต่อไป